ดัดแปลงจากนวนิยายศึกจักรพรรดิสวรรค์ของเทียนฉานทูโต้
野火烧尽就陨落，绽放在诸天万域那一刻，残乱坎坷，鸿沟断割，还有不甘怒吼着。天山垂眸的动车，戏弄着命途辗转又如何？万道成风，龙凤契合，同我无畏复活，燃烧着天地不朽的颜色，不惧生死的脉搏，向万族喊着灵魂的歌，傲视于苍穹。光是未灭的传说，万古乾坤的抉择，血之间，抚琴相伴儿歌，他献为你我放肆过。
ศึกจักรพรรดิสวรรค์ ความเดิมตอนที่แล้ว
อัศนีชั้นฟ้ามีผลมหัศจรรย์ในการชุบพลัง
จำมั่วหลุนที่เจ้าเบียดตกอันดับเทพได้ไหม เขาเครียดแค้นเจ้า พากลุ่มสมัชชาชิงหงไปหาเรื่องเจ้าแล้ว
มึงก็มีฟาดฟัน แปลงกายเป็นเจดีย์ เป็นไปได้อย่างไร บทขยี้
พี่มู่ ศิษย์เก่าทรงพลังต้องหาวิธีรวมตัวศิษย์ใหม่
เราก็ก่อตั้งกลุ่มขึ้นเถอะ
ชื่อของกลุ่มคือ ฮะ สมัชชาเทพลั่ว
ตอนที่ 35 บทสมัชชาเทพลั่ว
เมื่องานประชุมศิษย์ใหม่ใกล้เข้ามาศิษย์ใหม่ทุกคนต่างพัฒนาความสามารถเต็มที่ รอคอยที่จะรับคะแนนดีๆในงานประชุมศิษย์ใหม่ ข้าขอพนันลั่วหลีต้องชนะแน่
พี่มู่ไม่ธรรมดาสักหน่อย อยากชนะเขาเกรงว่าจะไม่ง่าย
<laughs> หากพี่ลั่วหลีจริงจังขึ้นมาต้องเป็นที่หนึ่งของศิษย์ใหม่แน่
ตรามรณะเซินหลัว
เย้ลั่วหลีสุดยอดเลย
สมกับเป็นต้นแบบของข้า
ข้าชนะแล้ว
ไม่แน่เหรอ
ฮะ
กลับมาได้สักทีข้ากับชูฉีกำลังจะไปหาพวกเจ้าเลย
ทำไมจัดการเรื่องสมัชชาแล้วเหรอ
โดยรวมเรียบร้อยแล้ว มาดูตราสมัชชาที่เราออกแบบสิ
เหมือนมากจริงๆด้วย
น่าเบื่อ
<laughs> เอาอย่างนี้ ใส่ภาพลักษณ์ข้าเข้าไปด้วย จะได้ประกาศให้ภายนอกได้ทราบว่าข้ากับลั่วหลีพวกเรามีเจ้าของแล้ว
แล้วแต่พวกเจ้าเลย
ฉะนั้นก็เอาตามนี้
ก็ได้ รอพวกเย่ชิงหลิงกลับจากการฝึกค่อยคุยละเอียด
ลู่หลี
ไปเถอะอย่ารบกวนพวกเขาพอดรักกัน
ลู่หลี นี่มุกอัศนีชั้นฟ้ามีประโยชน์มากในการชุบพลัง ตอนเจ้าฝึกค่ายกลระดับ5เพิ่มมุกอัศนีชั้นฟ้าก็เพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกได้สูงสุด
ข้าได้ยินว่ามุกอัศนีชั้นฟ้าหลอมรวมไม่ง่ายเหตุใดเจ้ามีมาก
<laughs> เจ้าไม่ต้องสนใจหรอก รีบกลับไปในห้องทดลองสิ
เมื่อฉัน ข้าสกัดอัศนีชั้นฟ้าให้เจ้าแลกเป็นข้าวิญญาณแก่โลหิตมังกรทะเลเหนือ ไม่ได้ให้เจ้าเอาให้คนอื่น
ลู่หลีกับข้าไม่ใช่คนอื่นไกล นางเอาไปใช้ก็เหมือนข้าเอาไปใช้ ข้าไม่เคยลืมสัญญาที่ให้ไว้ ไม่ต้องห่วง ข้าจะหาค่าวิญญาณให้มาก เพื่อให้เจ้าได้แก่โลหิตมังกรทะเลเหนือโดยเร็ว
อย่าทรยศความเชื่อใจที่ข้ามีให้เจ้า
หลี่เสวียนทง
ยินดีด้วยนะเสียนธงดูท่าเคล็ดวิชาเทพพานินจะบุกทะลวงได้อีก
มีข่าวคราวเจ้าเสินชางเซิงบ้างหรือไม่
เขารับภารกิจระดับสวรรค์ออกไปอีกแล้ว
ภารกิจระดับสวรรค์ ที่แท้ก็พวกเก่งกาจ
จริงสิ จะไปดูงานประชุมศิษย์ใหม่หรือไม่ ว่ากันว่ามีคนเก่งๆอยู่บ้าง
โห
มีม้ามืดคนหนึ่งนามว่ามู่เฉินเอาชนะอันหลานได้ตอนระดับเทพขั้นกลางทั้งยังเบียดโม่หลุนตกอันดับจนกลายเป็นที่3แล้วมีผู้หญิงอีก2คนปิงชิงจากเผ่าผู้น้ำแข็งส่วนอีกคนนามว่าลั่วหลี
ลั่วหลี นางมาสำนักเป่ยชางหลิงได้อย่างไร ลั่วหลีผู้นี้หน้าตาเป็นอย่างไร
ทำไม รู้จักนางหรือ ได้ยินว่านางมีผมสีเงินมือถือดาบยาวสีดำหน้าตาสาสวยยิ่งนัก
เป็นนางจริงๆด้วย
ดูท่าเหมือนเจ้าจะสนใจลั่วหลีอยู่นะ
แค่น้องสาวที่ดื้อรั้นคนหนึ่ง ไม่ได้พบกันหลายปีแล้ว
เช่นนั้นข้าต้องบอกข่าวที่ไม่ค่อยดีกับเจ้า เหมือนลั่วหลีนางจะมีคนที่ชอบแล้ว ก็คือศิษย์ใหม่ที่ชื่อมู่เฉิน ได้ยินว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้ว
อยู่ด้วยกันหรือ นางคิดอะไรอยู่ พวกเขาอยู่เขตสิทธิ์ใหม่เขตใด
ออกแบบค่ายให้สดใสอีกหน่อย ตำแหน่งอยู่ติดๆกับลั่วหลี คิดว่ายังไง
ก็ได้ก็ได้
ฮะ ลั่วหลี ไม่ได้เจอกันนาน เจ้ามาสำนักเป่ยชางหลิงได้อย่างไร
เจ้ารู้จักเขาเหรอ
หลี่เสวียนทงไม่ได้เจอกันนาน
เขาคือหลี่เสวียนทงที่สองแห่งอันดับฟ้า เจ้าไม่ควรใจร้อน ออกจากเผ่ามาที่นี่
นี่คือเรื่องของข้า
ข้าคือมู่เฉิน คารวะศิษย์พี่หลี่เสียนทง
ลั่วหลีเจ้าทุ่มเทมามากมาย ที่แท้ก็เพียงเพื่อเขา พวกเจ้าจบไม่สวยนักหรอก
เรื่องของข้าไม่เกี่ยวกับเจ้า
เพื่อดีต่อเจ้าและดีต่อนาง เจ้าไปจากนางเสียเถอะ
เรื่องนี้ ทำไม่ได้หรอก ข้ารู้ว่าอยู่ด้วยกันลำบากมาก ไม่แน่ข้าอาจจะบาดเจ็บสาหัส แต่ว่า ลู่หลีคู่ควรอยู่กับความพยายามในการไล่ตามของข้าแม้ถนนเส้นนั้นจะลำบาก ข้าก็จะไม่ยอมแพ้
เจ้าไม่รู้เลยต่างหากว่านางแบกรับอะไรบ้าง ลั่วหลีมาสำนักเป่ยชางหลิงเพื่อเจ้าเสียเวลาไปมากมาย เจ้ารู้หรือไม่ว่าเวลามีค่าต่อนางแค่ไหน ใต้ล่านี้ไม่เคยยุติธรรม เจ้าไม่มีทางเป็นเหมือนผู้หญิงธรรมดา เจ้าเสพสุขกับช่วงเวลาที่ได้อยู่กับนาง แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่านางต้องทุ่มเทเท่าใดเพื่อสิ่งนี้ เจ้าไม่เพียงแค่เห็นแก่ตัว แต่ไม่เหมาะที่จะอยู่กับนางเลย
หมายความว่ายังไง
เพื่อช่วงเวลาอิสระ2 ปีนางทุ่มเททุกอย่าง
หลี่เสวียนทง ถึงเรานับว่าเป็นเพื่อนกันแต่หากเจ้าจะก้าวก่ายเรื่องของข้า ก็อย่าโทษถ้าข้าทำร้ายเจ้า
เพื่อเขา มันคุ้มหรือ สถานการณ์เจ้า ข้าคิดว่าเจ้ารู้ดี เป็นแบบนี้ต่อไป
ให้ข้าจัดการเถอะ
ก็ได้
ศิษย์พี่หลีเสียนทง ข้าไม่รู้ว่าลู่หลีต้องประนีประนอมอะไรเพื่อมาสำนักเป่ยชางหลิง แต่ตอนที่นางอยู่ด่านวิถีจิตบอกจะยืนข้างหลังข้าสกัดธนูน้ำแข็งข้างหลังข้า ข้าก็สาบานว่าไม่ว่าแบกรับอะไร ข้าก็จะยืนข้างหน้านาง
ความสามารถของเจ้าแม้แต่ข้ายังไม่ยอมรับ มีสิทธิ์อะไรมาแบกรับข้างหน้านาง เจ้า ยังห่างไกลนัก
ดังนั้น ข้าจะแข็งแกร่งขึ้น
ความจริงอาจโหดร้ายกว่าที่เจ้าคิด ในสายตาข้า เจ้ายังไม่คู่ควรที่นางจะทุ่มเท ดังนั้น ข้าจะขัดขวางพวกเจ้าแน่นอน
หากเป็นเช่นนี้ ข้าคงทำได้เพียงเอาชนะศิษย์พี่
เจ้าบ้าระห่ำนักนะ แต่หากยังมีสิทธิท้าประลองข้า รอให้เจ้าเป็นที่หนึ่งของศิษย์ใหม่ ในงานประชุมศิษย์ใหม่ค่อยว่ากัน
ฉะนั้นศิษย์พี่รอได้เลย ไม่เพียงที่หนึ่งของศิษย์ใหม่ ตำแหน่งของท่านในอันดับฟ้า ข้าก็จะเอามาให้ได้ ด้วยความสามารถระดับเทพขั้นปลายของข้า ยังไม่พอจะคว้าที่หนึ่งในงานประชุมศิษย์ใหม่ ต้องใช้ไพ่ตายหลายใบเพื่อยกระดับความสามารถ
มู่เฉิน งานประชุมศิษย์ใหม่จะเริ่มแล้ว
มาแล้ว ออกเดินทางได้
พี่มู่ ทำไมเพิ่งมาล่ะ
<laughs> มู่เฉิน พวกเรามุ่งเป็นที่หนึ่งของศิษย์ใหม่ ถึงตอนนั้นเจ้าอย่าแพ้เอานะ
<laughs> แน่จริงก็เข้ามาเลย
ลั่วหลีเขาช่างกำแหงนัก เจ้าต้องปราบความโอหังของเขานะ
<laughs> นี่เงียบหน่อยผู้อาวุโสมาแล้ว
ฮะ
เด็กคนนั้นเป็นผู้อาวุโสเหรอ
เบาเสียงหน่อย รู้สึกเหมือนเขาจะเก่งที่สุดด้วย ดูดีจังเลยอะ
โอ้ดีนะที่ลอยได้ลอยไม่ได้นี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เลิกพูดได้แล้วเลิกพูดได้แล้วเบาเสียงหน่อย
<coughs> ศิษย์ใหม่ทุกคน ข้าก็คือผู้อาวุโสตำแหน่งฟ้า นามว่าจูเทียน รับผิดชอบดูแลงานประชุมศิษย์ใหม่ครั้งนี้
ผู้อาวุโสตำแหน่งฟ้า
ทำไมเจ้าไม่รู้เรื่องนี้ ผู้อาวุโสสำนักเป่ยชางหลิงแบ่งเป็นตำแหน่งฟ้าและดิน ผู้อาวุโสตำแหน่งฟ้าจะปรากฏตัวน้อยมาก
การประชุมศิษย์ใหม่ครั้งนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนไม่ใช่การประลองอย่างเดียว ไม่ได้สู้บนเวทีประลอง
อ้าวคุณหลอกดาว
อะไรเนี่ย
ใจเย็นฟังผู้อาวุโสจูเทียนพูดก่อนสิ
จะทำยังไงล่ะทีนี้
<laughs> ครั้งนี้เราจะไปแข่งที่เขาเป่ยหลิง ใครที่ชิงธงวิญญาณบนยอดเขามาได้ ก็จะเป็นผู้ชนะในงานประชุมศิษย์ใหม่ครั้งนี้
ได้ยินไม่ผิดใช่ไหม เพียงชิงธงวิญญาณมาได้ก็จะเป็นผู้ชนะในงานประชุม
คิดไม่ถึงว่ารูปแบบการประลองจะง่ายได้
ระวังจะโดนหลอก ข้ามีรางสังหรณ์ไม่ดี
<laughs> แน่นอนว่า ในเทือกเขาแห่งนี้ มีอสูรวิญญาณอยู่ไม่น้อย บนยอดเขา เหมือนจะมีอสูรวิญญาณชั้นฟ้าอยู่2-3 ตัว ทุกคนต้องระวังการรับมือนะ
แก่นวิญญาณอสูรชั้นฟ้ามาถึงที่อีกแล้ว
นี่ สำหรับ5 คนแรกที่ขึ้นไปถึงยอดเขา สำนักศึกษามีค่าวิญญาณเป็นรางวัลอันดับ1 500,000 อันดับ2 400,000 ลดหลั่นตามนี้ <laughs> สิ่งสำคัญที่สุดคือศิษย์5 อันดับแรกเข้าไปยังวิหารเคล็ดวิชาได้มีโอกาสได้รับเคล็ดวิชาขั้นเทพ
ขั้นเทพเลยนะ
เคล็ดวิชาชั้นเทพ
ดีขนาดนั้นเชียวอะ
ใช่ เยี่ยมไปเลยอ่ะ นี่ฉันอยากฉา ฮะ
เขาเป่ยหลิง
นี่เหรอเขาเป่ยหลิงอะใหญ่โตเช่นนี้เชียว
ล้อมรอบไปด้วยปราณวิญญาณ คิดว่าอสูรวิญญาณในนี้ต้องไม่ธรรมดา ดูท่าพวกเราต้องระวังตัวแล้ว
ขอให้ศิษย์ใหม่ทุกคนเข้าสู่ค่ายกลเคลื่อนย้ายมันจะพาพวกเจ้าไปยังเขาเป่ยหลิง ตอนนี้ ข้าขอประกาศ งานประชุมศิษย์ใหม่ เริ่มอย่างเป็นทางการแล้ว
ลู่หลี เจ้าคิดว่ายังไง
งานประชุมศิษย์ใหม่คงไม่ได้แค่ชิงธงบนยอดเขาและรับมือกับอสูรง่ายๆเกรงว่าความยากที่แท้จริงจะเกินกว่าที่เราคิด
ข้ากับลู่หลีคิดว่างานประชุมศิษย์ใหม่ครั้งนี้ไม่ง่ายดายอย่างที่คิด ทุกคนระวังด้วย ห้ามชะล่าใจเด็ดขาด
บนยอดเขาเปยหลิงนั่นเหมือนจะมีผู้อาวุโสอยู่คนหนึ่ง และข่าวนี้ เจ้าไม่ได้บอกพวกเขานี่
หา ลืมไปเสียนี่เฮ้ยแย่จริงๆเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่าคนหนุ่มคนสาวน่ะต้องกระตุ้นกระเซียนหน่อยนะถึงจะปลุกศักยภาพของพวกเขาได้นะ
เอ๊ะ
<laughs>
เฮ้ยแต่เด็กเฒ่าคนนี้นี่
谁说万族生来就该分出个对错？谁说卑微的誓言就不能算承诺？那些笑过、吵过、不屑一顾的缄默，何必太执着？要在苍穹榜上刻下我的名字，证明我曾经来过。战，越战越狠，闯，勇往直闯。注定你心发现不管风雨花绝乾坤为之一战。战，纷纷乱乱，断，我来断。那今世解开心意斗转，谁来主张？谁敢力挽狂澜？我的手将宿命逆转，太古的血丝已永翻，攀登在九天最高处，意气风发来俯瞰。战，越战越狠，闯，勇往直闯。处处险遇也渴求一战，我的传奇我来转。